คนที่เกิดราศีเมษครับวันนี้ครับเป็นวันที่คุณนั้นจะสบายกระเป๋าครับเพราะว่าคุณจะมีคนนะฮะเลี้ยงข้าวนะ เลี้ยงหนังนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่โอเคเป็นอย่างมากครับชีวิตวันนี้ค่อนข้างที่จะ happy มีความสุขได้อย่างแน่นอนครับคนที่เกิดราศีพฤษภครับในจังหวะของวันนี้ครับจะทำอะไรก็ตามทีจะต้องรู้ limit ของตัวเองนิดหนึ่งนะครับบางสิ่งบางอย่างหักโหมจนเกินไปอาจสร้างปัญหาต่อร่างกายต่อความคิดของคุณได้นะครับผม คนที่เกิดราศีมิถุนครับในวันนี้ครับเป็นวันที่คุณจะได้ข่าวคราวอะไรบางอย่างเข้ามาในวันนี้ซึ่งเป็นข่าวคราวที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นข่าวคราวที่ดีอย่างแน่นอนครับ คนที่เกิดราศีกรกฎครับคุณจะได้รับการตอบรับที่ดีจากคนรอบข้างครับจงใช้วันนี้นะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับการประสานจิตใจใครที่ทะเลาะกันก่อนหน้าไม่ว่าจะเป็นทะเลาะกับเพื่อนฝูงทะเลาะกับแฟนนะครับใช้วันนี้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการประสานกันจะประสานรอยร้าวได้อย่างแนบแน่นอย่างแน่นอนครับ คนที่เกิดราศีสิงห์ครับในวันนี้ครับถือว่าเป็นวันที่ใช้จ่ายเงินค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับแล้วเป็นรายจ่ายที่ค่อนข้างที่จะจุกจิกจุกจิกครับ50 บาทบ้าง100 บาทบ้าง150 บาทบ้าง20 บาทบ้างแต่รวมๆไปแล้วค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องดูแลในเรื่องเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินให้มากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ คนที่เกิดราศีกันครับในวันนี้ครับถือว่าเป็นวันที่ใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแต่ว่ารายรับนั้นก็มีเข้ามาอย่างมากด้วยครับถือว่าเป็นภาพรวมที่มุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการ balance ไหมคำตอบว่าไม่ balance นะเดบิตจะมากกว่าเครดิตอย่างแน่นอนครับคนที่เกิดราศีตุลครับวันนี้นะฮะจะต้องเจออุปสรรคนะครับแต่ด้วยความสามารถของคุณนั้นคุณสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนครับใครที่ทำงานกลางแจ้งทำงานออกนอกสถานที่จะได้เครดิตดีในรอบวันนี้นะครับคนที่เกิดราศีพิจิกครับในวันนี้ครับมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการได้เงินก้อนใหญ่ครับใครรอคอยข่าวคราวในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินก่อนหน้าจะสมดังใจปรารถนาในรอบวันนี้ครับ คนที่เกิดราศีธนูครับวันนี้ครับจิตตกนะฮะจิตไม่อยู่กับเนื้ออยู่กับตัวครับบางคนนั้นอาจจะโดนผีหลอกได้นะฮะอาจารย์แล้วจะมีแบบผีอย่างอื่นไหมผีผ้าห่มผีผ้าห่มไม่มีนะฮะมีแต่ผีหลอกได้ถ้าจิตตกนะครับผมนี่คือสิ่งที่ต้องระวังไว้เป็นพิเศษในรอบวันนี้นะครับคนที่เกิดราศีมังกรครับ ในวันนี้เนี่ยคุณอาจจะมีโอกาสเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่านะฮะหรือมีมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการปฏิสัมพันธ์คนใหม่ๆก็ได้ครับซึ่งจะเจอในเรื่องเกี่ยวข้องกับมิตรที่ดีเกิดขึ้นได้ในรอบวันนี้ครับ คนที่เกิดราศีกุมครับในวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะครับจงหาเวลาว่างนะฮะไปอยู่กับครอบครัวให้เยอะๆขึ้นมากกว่าเดิมจะเป็นการดีนี่คือสิ่งที่อาจารย์แนะนำนะครับครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับทำงานหนักจนเกินไปถ้าเรากลับมาโฟกัสไปอยู่กับครอบครัวเยอะๆจะมีมุมเติมเต็มชีวิตเติมเต็มพลัง ให้กับตัวคุณมากขึ้นมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับคนที่เกิดราศีมีนครับในวันนี้ครับเป็นช่วงของการบู๊ล้างผลาญครับองค์ประกอบของพื้นฐานดวงนี้จะโดดเด่นเป็นที่สุดกับคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานข้าราชการโดยเฉพาะทหารตำรวจนะครับจะมีอะไรให้คึกคักให้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาในรอบวันนี้ครับ